ความโชคดีของอาร์ต พศุตม์คือการที่มีพ่อแม่อยู่ข้างๆ เส้นทางความร่ำรวยไม่ได้มีใครบอกว่ามาง่ายๆ ถ้าไม่ลงมือทำ เคยเกือบหลวมตัวเอี่ยวทุกคดีดังหลายคดี แต่สาเหตุที่ทำให้รอดจาก 4 คดีใหญ่มาได้ เพราะว่าเชื่อในคำพูดของพ่อแม่ที่เคยบอกเอาไว้ ถ้าเขารวยง่ายๆ เขาก็บอกญาติเขาเอง จะมาบอกเราทำไม
โดนพ่อแม่สอนมาตั้งแต่เด็กแล้วตกทองมันคืออันนี้เลยว่าถ้าเขารวยง่ายๆอ่ะเขาก็บอกญาติเขาเองดิเขาทำไมเขาต้องมาบอกเราวะ
จากคำที่พ่อแม่สอนในเรื่องของการตกทอง โดยที่อาร์ตก็ได้เล่าประสบการณ์ที่เคยเจอ เกือบหลงตัวเข้าไปมีเอี่ยว เพราะว่าเห็นคนรอบตัวเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยกันหมด แต่จุดที่ทำให้ตั้งคำถามคือกลโกงที่ใช้เวลาเกือบ10 ปีในการสร้างภาพ
แวบหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเห็นเพื่อนเราเจริญรุ่งเรืองหรือเราจะไปขอเขาทำดีวะแต่ในใจตอนนั้นก็หรือมันจะเป็นกลโกงอย่างหนึ่งที่มันใช้ระยะเวลานานมาก
โดยสาเหตุที่อาร์ต พศุตม์รอดมาจากคดีใหญ่ๆมาได้ เพราะว่าเชื่อในคำพูดของพ่อแม่ที่เคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าเขารวยง่ายๆ เขาก็บอกญาติเขาเอง เขาจะมาบอกเราทำไม และนี่ก็ทำให้อาร์ตรอดมาได้จาก4คดีใหญ่ เพราะว่ามีการเทียบเชิญร่วมลงทุน แต่ยังยึดมั่นในคำพูดพ่อแม่ไว้เสมอ เป็นคำสอนลูกชาย พอใจในสิ่งที่มี หา10ไม่ใช้ร้อย ไม่อยากมีเกินกำลัง ซึ่งความโชคดีของอาร์ต พศุตม์นั่นก็คือการเชื่อในคำพ่อแม่ที่บอกไว้เสมอ ซึ่งหนุ่มอาร์ตก็ยังเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ตั้งแต่เกิดมาอาร์ตเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น ทั้งชีวิตนี้ขอสู้เพื่อ4คน
พ่อแม่มีพระคุณกับเราแค่กับกายวาจาใจเมื่อไหร่3อย่างเนี้ยเกิดขึ้นมาผมจะรู้สึกผิดมากแล้วก็ยังไม่เคยขอโทษเขาเลย
จากนักเลงหัวไม้วันนี้ทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ หอบเงินล้านปิดหนี้บ้านที่เหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงาน หาได้จากน้ำพักน้ำแรง
เองได้ทำหน้าที่อาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆนะครับอันนี้เป็นอันที่แบบสุจริตมากๆ
ภูมิใจที่ได้โชว์ความสำเร็จของตัวเอง มีเงินเป็นปึกๆที่ได้มาจากการทำงาน มีความภาคภูมิใจในการเป็นพ่อค้าแบบเบาๆ รวยกว่าตอนเป็นดาราซะอีก
สมัยตอนเป็นดาราช่วงฮอตเยอะๆช่วงพีคเยอะๆด้วย
ก็ถามว่าจริงไหมก็จริงเป็นดาราเรายังเป็นหนี้ต้องบอกงี้ก่อนว่าจริงๆอ่ะไม่ได้รวยขึ้นรายได้จริงๆหมุนเวียนเกือบเท่าเดิม
ยึดมั่นแต่ความพอดี ให้แก่นแท้คำว่าพอเพียง รู้จักประมาณตนเอง พอใจในสิ่งที่มี ค้าขายจนได้ดิบได้ดี มีเงิน ชาตินี้อยู่สบายแล้ว ไม่ขอลงทุนแบบเสี่ยงๆ การที่รู้จักประมาณตน พอใจในสิ่งที่มีไม่ใช้ฟุ่มเฟือยจนเกินตัว ไม่คดโกงใคร ไม่ได้อยากได้อยากมีจนเกินกำลัง ขยันทำงาน เงินที่ได้มาก็มาจากหยาดเหงื่อตัวเอง ทำสำเร็จตามเป้าหมาย มีเงินเก็บหลัก 20 ล้าน ดีใจกับตัวเอง กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ขายหมูกรอบจนได้ดิบได้ดี คิวออกบูธยาวไปจนถึงปี 69 บอกคืนทุนจนไม่รู้จะได้กำไรยังไงแล้ว แถมธุรกิจที่ทำกำลังเดินไปได้สวยทั้งหน้าที่การงาน การเงิน รวมถึงเรื่องของความรักที่อาร์ตไม่เคยออกสื่อ แต่คบหาดูใจกันมากกว่า 6 ปีแล้วกับสาวปุ้ย ที่คอย support อยู่ข้างๆ ยืนขายหมูกรอบอยู่ที่ร้าน เป็นสาวสวยที่มากไปด้วยเสน่ห์ มีจุดที่ทำให้ชนะใจอาร์ตก็คือเป็นผู้หญิงที่ไม่เที่ยวกลางคืน กับคำพูดที่บอกไม่คิดว่าจะมีตัวตน แต่ก็ยังยืนช่วยทำมาหากิน เรียกได้ว่าชีวิตตอนนี้ของอาร์ตลงตัวมาก ไม่ต้องทำอะไรเกินตัวแล้วก็มีกินมีใช้สบายไปทั้งชาติเลย